อาจารย์ขา
วันนี้ก็ไม่รู้ละแต่ผีเขียนให้ตั้งแต่วันที่สามก็ออก วันที่สามก็เขียนให้แล้วก็แล้วเลยใครเนี่ย
อ๋อช่องเจ๊ออนค่ะอาจารย์ขา
เจวันคงจะลืมกันละมั้งเลขไม่ดังคนไปดังเลขไม่ถูกเนาะ ให้เก้าเก้าเจ็ดสามให้เจ็ดสามหลอกเจ็ดสอง
ค่ะ
บอกไว้ก่อนว่า หลวง หลวงปู่พิชชานี่นะไม่ได้เอา คำนวณเองนะไม่ได้คำนวณเองแล้วไม่ได้เอาคิดกันเองคือว่าเอาแต่ผีไปเขียนให้
ค่ะ
ผีมาบอกก็อยู่กับผีผีมาบอกแล้วก็ออกอากาศไปเลยเด้อ
ค่ะ
มันเป็นอย่างนี้ผีเมื่อคืนวันที่สาม มิถุนาเป็นวันเพ็ญเดือนหกวันวิสาขบูชา
ค่ะ
ไอ้น้องกับที่มันตายไปมันก็เอาหมามาคืนเอาหมามาคืนมันก็ไปเขียนให้อยู่ที่ <coughs> ขอนไม้
ค่ะ
เพราะว่าหลวงปู่นี่เป็นศิษย์ของหลวงปู่สวงเทวดาเดินดินนะ
ค่ะ
ถึงหลวงปู่สวงจะละสังขารไปแล้วก็จริงแต่เราต้องปฏิบัติเป็นลูกศิษย์ท่านต้องดังไฟหรือว่าก่อไฟให้ลูกตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่หน้ากุฏิ
ค่ะ
บังเอิญวันนั้นมันเป็นวันพระวันที่สามมิถุนาพอดีตีสามออกมาเข้าห้องน้ำเบาอ่ะแล้วก็ไปดังไฟขึ้นเห็นท่อนไม้ท่อนหนึ่ง
ค่ะ
เขียนสวยงามมากเลยดูแล้วช่วยเก็บไปให้ สว่างแล้วเรียกโยมมาดูโยมมาวัดมาดูกันทั้งหมดคือเขียนให้อยู่ที่ขอนไม้ที่จะสุมไฟนะ
ค่ะ
บังเอิญหมามาด้วยหมานั่นก็คือไอ้ไอ้หมาประกลกมันมาด้วยผอมมากเลยผอมไม่ได้กินข้าวไปกับไอ้แฟบมันมา และไอ้แฟบมันก็บอกว่าหลวงปู่ หนูจะอยู่จน เอฟซีของปู่จน เอฟ ซี ได้หวยถูกหวยสามตัวสองตัวก็ช่างขอให้ถูกแล้วถึงจะกลับไปเกิดตอนนี้ยังไม่ไปเกิดมันรวมแล้วมันก็ มันก็ งวดผ่านมาไม่ถูกนะ
ค่ะ
งวดผ่านมาไม่ถูกเพราะทุกทุกทุกงวดถูกอยู่จ่ายครึ่งหนึ่งก็มีแต่ว่างวดผ่านมาไม่ถูกเพราะว่าเป็นหวยสัญจรไปดูแล้วไปดูมาเห็นห้อง
ค่ะ
สี่ศูนย์เก้าแล้วซื้อได้ใจสี่ศูนย์เก้าซื้อไม่ได้หรอกเขาไปขาย พอดีก็เลยตัดสินใจไปเขียนให้ท่อนไม้เขียนในท่อนไม้ เลขที่หนึ่งคืออ่าตัวหนึ่งแรกก็คือหนึ่งเจ็ด หนึ่งเจ็ดนะหนึ่งเจ็ดเขียนให้ที่ขอนไม้อ่ะ เลยไปหน่อยประมาณสักไม่ถึงฟุตก็เขียนไปสามเจ็ด แล้วก็ ตีสามนะ มาดูแล้วก็เก็บไว้ให้โยมดูถ่ายรูปไว้อย่างนี้วันที่สามวันที่สี่มา วันวันที่ห้า วันที่ห้าคืนวันที่ห้ามาฝันอีกนอนฝันว่า ลุงคนที่ถูกวัวชนตาย ลุงที่ถูกวัวชนตายนะ
ค่ะ
มาถามว่าไอ้แพมอยู่ไหมไอ้แพมมันมันมาบอกหวยข้างบนแล้วมันไปบอกว่าข้างล่างไม่มีสามนะมีแต่ข้างบนมีสามข้างล่างไม่มีสามแล้วมันก็ไปเลยบอกว่าเขียนให้แล้วที่ท่อนไม้น่ะ
ค่ะ ค่ะ
พอดีลุงคนนั้นก็มาบอกว่าเอาเป็นหน้าที่ของผมบอกข้างล่างแล้วกันผมจะบอกเจ็ดเจ็ดข้างล่างแล้วกันนะแกว่าอย่างนี้
ค่ะ
ลุงคนที่ถูกวัวชนเสียชีวิตอยู่หน้าหน้าวัดนี่นะ
ค่ะ
ก็ยังไม่นานนะเพิ่งเลยสามอาทิตย์กว่าๆเนี่ยสามอาทิตย์เนี่ยนะพอดีแกก็ตายหรือว่าเสียชีวิตไปแล้วแกก็มาบอกแกบอกตอนนั้นบอกแปดเจ็ดสามแต่ตอนนี้แกมาบอกเอ่อเจ็ดเจ็ดล่างเลยนะเจ็ดเจ็ดล่าง
ค่ะ
ฉะนั้นก็ญาติโยมหรือว่า เอฟ ซี ทุกคนนะ ก็ก็ดูแล้วกันนะ
ค่ะ
จึงบอกให้สำหรับญาติโยมเด้อ
ค่ะ
ตอนนี้หลวงปู่ป่าช้าก็อยากอะไรก็โทรมาได้ที่ศูนย์แปดสอง
ค่ะ
แปดหนึ่งเก้า
ค่ะ
เจ็ดศูนย์เจ็ดหก
ค่ะ
ใช่ไหมเบอร์นี้เนาะ
ใช่ค่ะ
เออศูนย์ศูนย์ ศูนย์แปดสองแปดหนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์เจ็ดหกนะ
ค่ะ
อ่าโทรมาได้มาถามได้นะปู่ป่าช้าอยู่ที่ผีตอนนี้เขาอยู่ที่ ห้วยขาแข้งอำเภอลานสักจังหวัดอุทัยธานี
ค่ะ
ก็ก่อนจะจบนี้ก็ขอ เอฟ ซี ทุกท่านจำให้แม่นว่า คืนวันที่สามมิถุนา
ค่ะ
ไอ้แพรไปเขียนให้ที่ทอดไม้ทอดไม้มาก็ว่าเป็นปืนภาษาอีสานก็ปืนนะนะ
ค่ะ
เพื่อนมามาดังไฟติดดังไฟให้หลวงปู่สวงนะ ไปเห็นเลขพอดีเลขหนึ่งเจ็ดเบิ่งกับ
ค่ะ
สามเจ็ดแต่แล้วมาร่วมกันแล้วก็ สามหนึ่งเจ็ดสามเจ็ดหนึ่งนะ
สาม มารวมกันแล้วก็เป็น หนึ่งสามเจ็ดแล้ว
สามสามเจ็ดหนึ่งสามเจ็ดหนึ่ง
แล้วก็สามเจ็ดหนึ่งค่ะ
สามเจ็ดหนึ่งแล้วนะ
ค่ะ
แล้วก็หนึ่งเจ็ดสามนะทำนองนี้แหละคือว่าสามสามตัวนี่ตัดไปตัดมาเล่นเอา
แล้วก็หนึ่ง เจ็ดสามค่ะ
แล้วก็ข้างล่างเจ็ดเจ็ดนะลุงลุงคนนั้นบอกลุงที่วัวชนตายเราบอกเจ็ดเจ็ดข้างล่างนะ
ค่ะ
ก็ก่อนจบได้ขออำนวยพรให้ญาติโยมหรือว่า เอฟ ซี ของสาว <coughs> ช่องของ อาเจออนพารวยนะ ฟังแล้วให้เป็นอุทานเป็น
ค่ะ
แนวทางไม่ใช่ว่าทุ่มมาทุ่มออกเสียเงินเสียทองถ้าไม่ถูกไม่ออกธรรมดานี่เป็นแนวทางนะ
ค่ะ
ผีเขียนบอกถ้าถูกออกว่านี่ เชิญไป ไปเจอหลวงปู่ได้ที่ห้วยขายแข้งกันแล้วกันนะ
ค่ะ พระอาจารย์
นะส่วนจบนี้ขอให้โชคดีทุกท่านขอเจริญพร
สสาธุเจ้าค่ะ อาจารย์ขอบคุณมากค่ะเจ้าค่ะ เอฟ ซี ก็ได้ยินมาพร้อมกับเจออนไปแล้วนะคะว่าปู่ป่าช้านะคะงวด สิบหกทับหกทับหกหก นะคะ ปู่ป่าช้าให้มานะผีมาบอกนะคะ หนึ่งเจ็ดสามเจ็ด แล้วก็ หนึ่งสามเจ็ด แล้วก็ สามเจ็ดหนึ่ง นะคะ แล้วก็เน้น หนึ่งเจ็ดสาม นะคะ ล่างก็มี เจ็ดเจ็ด ค่ะ เอฟ ซี ก็ลองพิจารณาดูนะคะ ปู่ป่าช้านะคะผีเอ่อผีมาบอกค่ะ คนไหนที่เพิ่งเข้ามาก็กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้เจ๊ออนด้วยนะคะ เพื่อเจ๊ออนจะได้มีกำลังใจในการทำงานนะคะ สุดท้ายนี้เจ๊ออนก็มีไอ้ธูปไอ้ไข่นะคะ บูชา สามสิบ แท่ง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ค่ะ สามสิบ แท่ง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า เจ๊ออนส่งฟรีนะคะ เจ๊ออนส่งฟรี คนไหนสนใจหรือยังไงก็ add ไลน์หรือติดต่อเจ๊ออนมาได้เลยนะคะ เจ๊ออนจะส่งฟรีนะคะ ทั่วประเทศมีคาถาไว้ให้แล้วนะคะ สุดท้ายนี้เจ๊ออนก็หวังว่า เอฟ ซี ของเจ๊ออนจะปังๆทุกคนแล้วก็โชคดีทุกคนนะคะ ขอให้ เอฟ ซี เจ๊ออนปังๆทุกคนโชคดีค่ะ เจ๊ออนรัก เอฟ ซี นะคะ